พอน้ำมัน ขอดไปนิดนึง อ่าพอดี ประมาณนี้
แกงส้มกล้วยนมสาว กับปลาหมอ แปลกดีนะ แปลกดีค่ะ อ่าแปลกแปลกแปลกดูของแปลกกัน
เดี๋ยวขอชิมนิดนึง อืม สุดยอดเลย
รสชาติเป็นไง
อร่อย มี เผ็ด เปรี้ยว เค็ม กล้วยนี่คือมัน อ่าเติมมันไปด้วย แล้วเนื้อปลาหมอก็อร่อย ปลาหมอสดๆ ครบทุกรายการเลยเมนูนี้
แกงส้มอ่านมสาวคือกล้วยนมสาวกับปลา ปลาหมอนาเนาะมีปลาหมอไข่
ปลาหมอไข่ปลาหมอนา อ่าซึ่งไข่เต็มท้องเลย
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวทานกันนะคะสงสัยต้องข้าวสักหนึ่งจานแล้วมั้งคะ
อ่า เนี่ยเห็นไหม
สำหรับมื้อค่ำนี้นะ ขอข้าวหนึ่งจานได้ไหมคะ เอออันนี้อันนี้รอให้กล้วยสุก
ก็รอกล้วยนิดนึง
รอกล้วยนิดนึงนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้า
มันจะไป ไล่ๆกัน อ่า ใกล้ ใกล้จะกินกับข้าวแล้ว เรียกว่าข้าวอยู่ไหน
ค่ะก็ค่ำๆนี้นะก็ นะคะ ค่ำนี้
เนี่ยค่ำๆเย็นๆเนี่ย
เย็นนี้ละค่ะ นะคะ
ปลาหมอตัวใหญ่ไม่ต้องกลัว มีก้างเยอะ เพราะเราจะใช้เนื้อ เนื้อชิ้นใหญ่ๆ ดูดูปลาหมอก่อน ว่าตัวเบอร์เลอร์ไหม ประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่ใช่ปลาหมอน้ำค้างปลาหมอน้ำค้างคือตัวเล็กๆอ่านี่กล้วยกำลังจะ สุกพอดีเลย นะพอเลื่อมเลื่อมจะสุก นี่กล้วยนี้ก็จะมัน หนึบหนึบ อร่อยดี
นี่ค่ะข้าวมาแล้ว ทานได้เลย ตักทานได้เลยกินข้าวกันแล้ว
ตัก ตักทานแล้ว เดี๋ยวปลาหมอแล้วเนี่ยเอาเนื้อปลาหมอนิดนึง
นะคะ
เนี่ยจะไม่เจอก้างเพราะว่า
ค่อยๆนะเพราะว่าปลาหมอก็ก้างก็จะเยอะหน่อยนะ
ก้างเยอะแต่เป็นก้างโตแล้ว
ค่อยๆทานนะคะ
ครับปลาหมอ
นะคะแกงส้ม นมสาวกับปลาหมอโอ้น่ากินจังเลย
อ่านี่ไข่ อ่าน้ำ แกงส้ม
รสชาติก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยว่าความอร่อยอยู่ตรงไหนนะคะ
เนี่ยกล้วยพอมันสุกพอดี
วันนี้สัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็พยายามจะให้มัน
เราจิ้มลงไปเนี่ย กล้วยสุกพอดี
อ่าสุกพอดี
อ่ะ
นะคะ
เราจะปิดไฟแล้ว
ค่อยๆทานนะเพราะว่าปลาหมอมีก้าง
อันนี้ต้องระวังหน่อย
ต้องระวังนะคะ
เพราะหมอก็มีเข็ม
โอเคทานเลยค่ะ ทานเลยค่ะท่านผู้ชมความอร่อยเป็นไงรสชาติอืม
อืม
ยกนิ้วเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันใหม่
นะคะ
คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากอีก